สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมกับจารย์เจลุคใหม่นะฮะเป็นไงกันบ้างครับผมพอดีแบบช่วงนี้ทำงานเยอะนะทำงานเยอะเครียดนะเครียดกับทุกๆเรื่องที่เข้ามาในช่วงนี้หัวฟูเลยครับผม นี่ฮะหัวได้แบบหยิกหยอยกลายเป็นฝอยขัดหม้อแล้วครับผม ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้อยู่กับผมจารย์เจมาเซอร์เกมเมอร์นี่เราแนะนำตัว2รอบแล้วใช่ไหมครับใช่ครับนั่นเราแนะนำตัว2รอบแล้วนะครับผมคือที่ถ่ายเห็นหน้าอย่างเงี้ยคือไม่ใช่อะไรนะฮะคือแบบเรามาถ่าย vlog แล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวนะฮะช่วงวันหยุดยาวหลายๆคนก็จะมีแบบกิจกรรมทำหลายๆอย่างนะฮะไม่ว่าจะแบบไปดูหนังหรือว่าอะไรพวกนี้แต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้ใช่ไหมช่วงนี้คือออกไปไหนก็ลำบากนะครับผม เนี่ยผมแบบไปทำผมมาปุ๊บโอ้โหเรียบร้อยคือหลายๆคนเนี่ยน่าจะพอรู้อยู่แล้วนะครับว่าผมเนี่ยเป็นสายอ่านการ์ตูนหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยผมเนี่ยไปเจอแอปแอปหนึ่งมานะฮะคือบอกเลยว่าพอได้อ่านแอปนี้แล้วเนี่ยโอ้โห ยาวๆครับคือแบบผมใช้เวลากับแอปนี้ไปเยอะมากเลยฮะสำหรับแอปนี้นะฮะผมบอกเลยว่าผมแนะนำนะครับสำหรับแอปนี้นะฮะจะชื่อแอปว่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมสำหรับแอปที่ผมกำลังติดอยู่เนี่ยนั่นก็คือแอปนี้เลยครับ Kakao Webtoon นั่นเองนะครับผมคือเนี่ยโอ้โห เราสามารถเข้ามาโหลดกันได้นะครับซึ่งผมใช้ App Store นะอันดับยอดนิยมเนี่ยอยู่ที่อันดับ17เลยนะฮะแล้วก็แบบเห็นเขาบอกว่าติด top ในหมวดของ Google Play Store ด้วยนะเรากดเข้าไปเลยครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปนะเราจะไปลองเข้าแอปลองเข้าไปอ่านการ์ตูนในแอปนี้ดูนะครับผมอย่างแรกนะครับให้เราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผม insert ภาพขึ้นมาก่อนนี่สำหรับหน้าตาของแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ Kakao Webtoon เรากดเข้าไปเลยนี่ครับเราดูนะฮะเราดูจังหวะที่เข้ามา นี่ครับ คือ ต้องบอกว่า UI ของแบบแอปนี้คือดีมากอ่ะคือสวยมากนี่ ดูดิ คือเราเลื่อนลงมาปุ๊บภาพก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวตามที่เราแบบเลื่อนลงมานะ อันนี้ Itaewon Class นี่ดูดิคือการ์ตูนมีเยอะมากนะฮะ คือผมบอกเลยว่า อ่านปุ๊บเนี่ยทั้งวันทั้งวันจริงๆทั้งวันจริงๆนะฮะจะว่าไปทรงผมผมก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม นี่ครับแล้วการ์ตูนที่เราจะมาอ่านกันวันนี้นั่นก็คือเรื่องนี้นะครับ Solo Leveling ครับเรากดเข้าไปเลย ดูดิโอ้โหมันจะเท่อะไรขนาดนั้นนะคือมันเท่จริงๆนะคุณผู้ชมฮะก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปอ่านการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องย่อของการ์ตูนเรื่องนี้กันก่อนนะครับผมดูดิตอนนี้มีกี่ตอนเนี่ยโอ้โหมีหลายตอนมากนะ โอ้โห มีหลายตอนจริงๆนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านเนื้อเรื่องย่อของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผม10 ปีก่อน gate ที่พาทะลุสู่อีกมิติหนึ่งได้เปิดขึ้นภายใน gate เนี่ยมี monster ตัวร้ายที่เหล่าผู้คนที่ถูกปลุกพลังจะต้องกำลาบคนเหล่านั้นได้รับการขนานนามว่า hunter แต่ทว่าไม่ใช่ hunter ทุกคนที่จะแข็งแกร่งจีเป็นไงไม่ใช่ hunter ทุกคนนะครับที่จะแข็งแกร่งนะซองจินอูผู้ได้รับฉายาว่าเป็นอาวุธที่กากที่สุดในมวลมนุษยชาติ พระเอกของเรานะครับผมได้รับฉายาว่าเป็นอาวุธที่กากที่สุดเลยอย่างนั้นน่ะเหรอ คือ hunter rank E โอ้โห rank E ที่แม้กระทั่งใน dungeon rank ต่ำๆชีวิตของเขายังแขวนอยู่บนเส้นด้ายแต่หลังจากที่ได้เข้าไปใน double dungeon และรอดชีวิตกลับมาเขาก็เปลี่ยนไปจาก hunter ที่กากที่สุดเขาจะกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดโอ้โห แค่เนื้อเรื่องนี่แบบจากคนกาก แบบไต่ไปเก่งอ่ะโอ้โห ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ย น่าดูนะครับเอาล่ะเรา hunter และแฟนๆการ์ตูนจงตื่นและมันไปกับ Solo Leveling Original Webtoon อันดับหนึ่งของเกาหลีใต้เวอร์ชั่นภาษาไทยแบบถูกลิขสิทธิ์นะฮะก็คือสามารถดูได้แบบถูกลิขสิทธิ์นะฮะทางแอปพลิเคชัน Kakao Webtoon Thailand นะครับและเว็บไซต์เนี่ยสามารถกดได้ที่ลิงก์ใน description หรือว่าลิงก์ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมรับประกันความสนุกนะฮะเต็ม 10 ไม่หักสักคะแนนครับผมเรื่องนี้โอเค มาครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาหรือว่าเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาลองอ่านกันเลยดีกว่านะครับตอนแรกนะฮะนี่อันนี้คือยังไม่เข้าตอนที่1เลยนะอันนี้คือเป็นตอนแรกเลยเรากดเข้าไปเลยครับผมนี่ครับพอเริ่มมาปุ๊บเนี่ยมันบอกเลยนะครับว่าทางที่เชื่อมระหว่างโลกเรากับอีกมิติหนึ่ง gate ว้าวอีกฝั่งหนึ่งของ gate เนี่ยคือที่ที่เหล่า monster อาศัยอยู่นะครับผมนั่นก็คือ dungeon นั่นเอง เฮ้ยนี่ dungeon นี่ dungeon เปิดแล้วเดี๋ยวพวก hunter ก็คงมาเอาแล้ว ผมชอบภาพนะภาพสวยมากเลยเหล่าผู้ถูกปลุกพลังซึ่งล่าพวก monster ใน dungeon เรียกว่า hunter นั่นเองนะครับผม ว้าวนี่กำลังต่อสู้กันมันเลยนะฮะ ฟู่ชึกชึกไป ชื่อของผมคือซองจินอูเป็น hunter นี่ วันนี้ จะทำให้ดีให้ได้โอ้โหพระเอกเรานี่ดูหน้าตาแบบว่าตามเนื้อเรื่องย่อนะแบบดูกากอ่ะดูกากอ่ะ นี่ เท่เกินแต่ทว่ากระทั่งใน dungeon ระดับต่ำเนี่ยชีวิตของเขายังแขวนอยู่บนเส้นด้าย แล้วผมเนี่ยเป็น hunter rank E ด้วยนะบาดเจ็บอีกแล้วเหรอคะโอ้โหถึงกับต้องให้เขาช่วยเลยเหรอเนี่ยพระเอกมาโถเอ้ย อาวุธสุดกากของมวลมนุษยชาติถ้าจะหาเงินค่ารักษาพยาบาลให้กับแม่ ก็เลิกเป็น hunter ไม่ได้นี่โอ้โหเพื่อแม่ครับผม เขาต้องทำเพื่อแม่นะฮะก็คือเอาเป็นว่าแบบ ต้องแบบช่วยครอบครัวตัวเองอ่ะอันนี้คือแบบมีเหตุผลนะฮะแต่กลับมี dungeon ที่มีความยากระดับเลวร้ายที่สุดซ่อนตัวอยู่ใน dungeon rank D double dungeon นั่นเองนะฮะโอ้โห เฮ้ยพระเอกนี่ไปโดนอะไรมาเนี่ย ดูดิ สภาพนี่แบบไม่ไหวแล้วอะสภาพนี่คือไม่ไหวแล้วอะ ยังไงครับ <laughs> เวนเอ้ยสุดท้ายแล้วผมก็หนีความตายไปไม่ได้โอ้โห นี่ monster ใน dungeon rank D เหรอ โหหน้าตาน่ากลัวมากมายังไงครับผมวืดเชื่อภาพดำไปแล้วตืดตืดตืดวินาทีที่ใกล้หมดลมหายใจนะฮะ ยังไงตื่นขึ้นมาเอ้า ผมก็ลืมตาอยู่ที่ห้องพักคนไข้ คือเมื่อกี้กำลังจะถูกจัดการแล้วนะฮะ แล้วก็ ท่านได้รับ quest ประจำวันนะฮะมี quest ประจำวันให้ทำด้วยเหรอ นี่โอ้โหมี quest ประจำวันให้ทำด้วยนะครับผมวิดพื้น100ครั้ง sit up 100ครั้ง squat 100ครั้งวิ่ง10กิโลเมตรอะไรครับเนี่ย เอ้า ก็ฝึกไงฝึกร่างกายให้แบบว่าเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเนาะหลังจากวันนั้นเนี่ย ผมก็ได้รับความสามารถใหม่หน้าต่าง quest ที่มีแค่ผมที่มองเห็นคนเดียวนะฮะ เฮ้ยโอ้โหหากผมฝึกฝนตาม quest แล้วเนี่ยและกำจัด monster level ของผมก็จะเพิ่มขึ้นเฮ้ยทำไมหน้าตาพระเอกมันดูดีอ่ะคือมันดูเก่งขึ้นมาแล้วอ่ะเนี่ยเฮ้ยเอาละลุยเลยไหม ฟู ผมใส่ sound effect ให้เลยเนี่ยฟู มาครับจังหวะนี้ยังไง ง้างมาแล้วยากเลเวลของท่านเพิ่มขึ้นแล้ว ปลุกพลัง hunter ที่อ่อนแอที่สุดให้กลายเป็น hunter rank S ที่แข็งแกร่งที่สุด ผมบอกเลยนะครับว่าเรื่องเนี่ยทั้งคืนอ่านทั้งวันทั้งคืนคือสนุกจริงสนุกจริงๆอันนี้แค่เริ่มต้นนะฮะ คืออาจจะแบบไม่ได้มาเป็นวิดีโอขึ้นให้คุณผู้ชมดูนะเพราะว่าแบบว่าคือแอปนี้เนี่ยจะมีระบบป้องกันลิขสิทธิ์ที่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับผมก็ถ้าเกิดเรามาอัดวิดีโอเนี่ยมันจะเด้งออกจากหน้าอ่านการ์ตูนนั่นเองนะครับผมก็เลยแบบจะขึ้นภาพแบบแต่ละฉากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะเท่าที่ผมอ่านเรื่องเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าแบบให้มันสนุกอ่ะคือแบบมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยค่อยๆเก่งขึ้นเรายิ่งอ่านไปเราค่อยๆเก่งขึ้นตามตัวละครอ่ะตามตัวพระเอกนะฮะแล้วก็ประทับใจนะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างประทับใจเลยมันแบบคือผมเป็นสายเกมอยู่แล้วอ่ะพอแบบว่าพอพระเอกแบบสามารถมองเห็นหน้าต่างอะไรพวกเนี้ยหน้าต่าง quest ใช่ไหมที่พระเอกมองเห็นคนเดียวอ่ะคือมันเหมือนกับว่าเอ้ยเหมือนพระเอกแบบอยู่ในเกมแล้วพระเอกค่อยๆเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นเราแบบยิ่งอ่านยิ่งเพลินอ่ะคือมันมีความประทับใจตรงนี้นะฮะผมจะแอบบอกทุกๆคนนะครับพระเอกเนี่ยจะเก่งขึ้นประมาณตอนที่ 11 ถึง 12 และมันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ11 12นะประมาณ 11 12 เป็นต้นไปเนี่ยบอกเลยว่าเดือดมากๆนะสนุกมากๆครับผมสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็เป็น original นะฮะเว็บตูนอันดับหนึ่งจากเกาหลีเลยนะครับผมที่สำคัญเนี่ยเพิ่งเปิดตัวในไทยได้ไม่นานนะสำหรับการอ่านการ์ตูนในสมัยนี้นะฮะก็จะมีการอ่านตามที่นู่นที่นี่แต่ว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกลิขสิทธิ์นะครับเขาอาจจะ เอามาแปลอีกทีนึงนะฮะไม่ได้ถูกลิขสิทธิ์แต่ว่าถ้าเกิดเราอ่านในคาคาวเว็บตูนเนี่ยแน่นอนว่าถูกลิขสิทธิ์ 100% นะครับผมเหมือนกับว่าเราได้สนับสนุนเจ้าของผลงานจริงๆนะครับผมแล้วทางแอปเนี่ยเขาบอกมาด้วยนะครับว่าเขาจะพยายามอัพให้เร็วที่สุดนะฮะอย่าพยายามไปอ่านเว็บเถื่อนกันเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราแบบไปสนับสนุนของเถื่อนทำให้แบบว่าบางทีเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยเขาอาจจะแบบโอ้โหแบบเขาไม่มีกำลังใจที่จะทำต่อเนาะยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาอ่านการ์ตูนที่แบบถูกลิขสิทธิ์กันดีกว่านะครับผมก็สำหรับใครที่สมัครใหม่นะครับผมถ้าสมัครใหม่เนี่ยจะได้รับ cash นะฮะ 2,000 cash ก็จะเอาไว้เป็นตั๋วนะครับสำหรับอ่านเพิ่มอีก 10 ตอนเลยนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างหลังปุ่ม sub ไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆคุณจะเห็นคลิปใหม่ๆก่อนคนอื่นเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ See you.
Whoa. Yeah.